เศรษฐกิจพอเพียง เป็นรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มช้าด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โรงเรียนบ้านแบง ตั้งอยู่บ้านแบงใหม่ หมู่ที่ ยี่สิบ ตำบลหนองหลวง อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคาย เขต สอง วิสัยทัศน์ พัฒนาความรู้ มุ่งสู่มาตรฐาน ประสานชุมชน ดำรงตนตามเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิ ปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญโรงเรียน เรียนดี กีฬาเก่ง เคร่งวินัย ใฝ่คุณธรรม สัมพันธ์ชุมชน คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน รับผิดชอบ พอเพียง มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต จิตสาธารณะ โรงเรียนบ้านแบง จัดการเรียนการสอน สาม ระดับ ระดับก่อนประถมศึกษา ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบแปด คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบหก คน บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการไกรสร พิมพ์ประชา
สวัสดีครับ ผมนายไกรสร ทิมประชาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแบงสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสอง ได้เห็นความสำคัญและคุณค่าของการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการ สถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย ด้วยการศึกษาหาความรู้ จากคู่มือแนวทางการปฏิบัติงานระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานเป็นอย่างดี ในการบริหารงานวิชาการมีการประชุมหารือ ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในสถานศึกษา ได้บรรจุโครงการพัฒนา ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี ในการบริหารงานสถานศึกษานั้นได้นำหลักคุณธรรม หลักธรรมาภิบาล มาใช้ในการครองตน ครองคนและครองงาน เพื่อให้การปฏิบัติงานประสบความสำเร็จ โดยใช้แผนเป็นเครื่องมือในการบริหารงานตามภารกิจ ทั้งนี้เพื่อให้สถานศึกษาบรรลุวัตถุประสงค์ตามภารกิจงานทั้งสี่ฝ่าย เน้นกระบวนการมีส่วนร่วมลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในการปฏิบัติงาน โดยคำนึงถึงความสมดุลและความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในสี่มิติ ด้านวัตถุเศรษฐกิจ โดยการนำงบประมาณและทรัพยากรที่มีอยู่มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเพียงพอและเกิดประโยชน์สูงสุด ด้านสังคม ภายในองค์กรครูและบุคลากรมีความรักความสามัคคีมีความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ภายนอกเกิดเครือข่าย ความร่วมมือ จากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี ด้านสิ่งแวดล้อมมีการจัดบรรยากาศโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนที่น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน และน่าเชื่อถือ เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้และมีวัฒนธรรม องค์กรแห่งความสุข องค์กรแห่งความร่วมมือ และมีความอบอุ่น โดยสอดคล้องกับศาสตร์การพัฒนาทั้งสามศาสตร์ ซึ่งได้แก่ศาสตร์พระราชา ศาสตร์สากล และศาสตร์ภูมิปัญญาชาวบ้าน และมีความสอดคล้องกับคุณสมบัติที่พึงประสงค์ในสี่ด้านตามแนวพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ ในการบริหารจัดการตามหลัก สอง สาม สี่ สาม สี่ ก็เพื่อมุ่งพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการที่ดี คุณภาพการจัดการเรียนรู้ และคุณภาพผู้เรียนให้เกิดคุณลักษณะและอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง
ครูโรงเรียนบ้านแบงร้อยละร้อย มีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้องและดำเนินชีวิตสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแบบอย่างที่ดี ในการดำรงตน รวมทั้งมีความรู้ความสามารถในด้านการเป็นวิทยากร การพัฒนาครูแกนนำและนักเรียนที่เป็นภาคีเครือข่าย สามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดทำหน่วยการเรียนรู้ แผนการเรียนรู้ที่สอดแทรกกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนโรงเรียนบ้านแบง มีนักเรียนแกนนำจำนวน ห้าสิบห้า คน มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง มีความรู้ความความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง เงื่อนไข สาม หลักการ สี่ มิติ สาม ศาสตร์ และ สี่ พระบรมโชบายได้อย่างถูกต้อง นักเรียนได้เรียนรู้ในการฝึกปฏิบัติจริง และถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านแบง มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา และมีส่วนร่วมในการวางแผนการดำเนินงาน และให้คำปรึกษาสนับสนุนประสานความร่วมมือกับชุมชนในท้องถิ่น เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ด้านการจัดการสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมโรงเรียนบ้านแบง มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้ห้องปฏิบัติการต่างๆ ห้องเรียนมีสื่อการเรียนและเทคโนโลยีที่เหมาะสมและทันสมัยรวมทั้งมีอุปกรณ์และเครื่องมือในการจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย โรงเรียนได้จัดแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนให้กับผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลายจากสภาพจริงเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและเรียนรู้อย่างมีความสุข แหล่งเรียนรู้ฐานการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านแบง ได้พัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนหนึ่งห้องศาสตร์พระราชา สิบเอ็ด ฐานการเรียนรู้ดังนี้ ห้องศาสตร์พระราชาสู่ความพอเพียงที่ยั่งยืนเป็นห้องที่แสดงถึงศาสตร์การพัฒนาของในหลวงรัชกาลที่เก้า และรัชกาลที่สิบ แสดงให้เห็นถึงความลุ่มลึกรอบด้านมองการไกลและเน้นความยั่งยืนยาวนานมีศาสตร์การเรียนรู้ สามศาสตร์ได้แก่ ศาสตร์ท้องถิ่นหรือต่างภูมิปัญญาศาสตร์สากลและศาสตร์พระราชา พร้อมทั้งหลักการทรงงาน ยี่สิบสาม ข้อ พระบรมราโชบายด้านการศึกษา ซึ่งครูผู้สอนสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนและผู้เรียนได้เรียนรู้นำมาใช้ในการเรียนการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างมีภูมิคุ้มกันที่ดี ฐานการเรียนรู้ การเลี้ยงปลาดุกในบ่อดิน เป็นฐานการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะชีวิตจริงในการเลี้ยงปลาดุก ให้นักเรียนได้ศึกษาการเลี้ยงปลาดุกรวมถึงแนวทางการเลี้ยงปลาดุก การจำหน่ายและการนำไปแปรรูปเป็นอาหารในรูปแบบต่างๆ ฐานการเรียนรู้ การปลูกผักปลอดสารพิษ เป็นฐานการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะชีวิตจริงในการปลูกผักอินทรีย์ การปลูกผักโดยไม่พึ่งสารเคมี ทำให้ผักที่ปลูกเป็นที่ต้องการของตลาด และผู้บริโภคปลอดภัยจากสารเคมีตกค้าง ฐานการเรียนรู้ไก่ไข่อารมณ์ดี เป็นฐานการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะชีวิตจริงในการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ ทั้งเพื่อประกอบเป็นอาหารกลางวันและเพื่อจำหน่ายในชุมชนเป็นการฝึกทักษะ การเรียนรู้ความเข้าใจในการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่เพื่อประกอบเป็นอาชีพเสริมและอาชีพหลักในอนาคต ฐานการเรียนรู้ การเพาะเห็ดนางฟ้า เป็นฐานการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะชีวิตจริงในการเพาะเห็ดนางฟ้า ให้นักเรียนได้ศึกษาการเพาะเห็ดนางฟ้ารวมถึงการจำหน่ายและการนำไปแปรรูปเป็นอาหารในรูปแบบต่างๆ ฐานการเรียนรู้ธนาคารโรงเรียน เป็นฐานการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะให้นักเรียนรู้จักประหยัดอดออม เมื่อนักเรียนจบไปแล้วจะมีเงินมาใช้ในยามจำเป็นหรือเพื่อแบ่งเบาภาระผู้ปกครองในการเตรียมความพร้อมไปเรียนในระดับการศึกษาต่อไป ฐานการเรียนรู้สหกรณ์โรงเรียน เป็นฐานการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะให้นักเรียนรู้จักการขายสินค้า การบันทึกรายรับรายจ่ายในระบบสหกรณ์อย่างเป็นระบบ ฐานการเรียนรู้ Zero Waste เป็นฐานการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะให้นักเรียนรู้จักการจัดการขยะให้เป็นศูนย์ ด้วยกระบวนการใช้น้อย ใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ และฝึกให้นักเรียนตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งของให้ใช้ประโยชน์ได้สูงสุด ฐานการเรียนรู้ขันหมากเบง เป็นฐานการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะให้นักเรียนรู้จักการนำวัสดุจากธรรมชาติมาทำเป็นขันหมากเบง เพื่อฝึกทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน สามารถนำไปขายเป็นอาชีพเสริม และเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมอันดีงามต่อไป ฐานการเรียนรู้การทอผ้าไหม เป็นฐานการเรียนรู้นอกโรงเรียนที่ฝึกทักษะชีวิตจริงในการให้นักเรียนรู้จักการทอผ้าไหม โดยเริ่มทักษะจากการนำใบหม่อนเลี้ยงไหม แล้วจากไหมสู่ลวดลายผ้าต่างๆ เป็นการสืบสานวิถีชีวิตชุมชนบ้านแบงที่ยั่งยืน ฐานการเรียนรู้ การทำปุ๋ยอินทรีย์ เป็นฐานการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะชีวิตจริงในการทำปุ๋ยอินทรีย์ เป็นการทำปุ๋ยโดยไม่พึ่งสารเคมี เป็นการนำขยะอินทรีย์ในบริเวณโรงเรียนมาทำเป็นปุ๋ยเพื่อให้เกิดประโยชน์และลดปัญหาขยะอินทรีย์ในโรงเรียน ฐานการเรียนรู้น้ำดื่มเด็กดี เป็นฐานการเรียนรู้ที่ฝึกทักษะชีวิตจริงในการทำน้ำดื่ม นักเรียนรู้จักกระบวนการ การทำน้ำดื่มที่สะอาด นักเรียนได้ดื่มน้ำดื่มที่สะอาด และนำน้ำดื่มเด็กดีบริการในโรงเรียนเวลามีงานต่างๆ ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานภายนอก โรงเรียนบ้านแบงได้มีส่วนร่วมและให้การสนับสนุนชุมชนองค์กร ภาคีเครือข่าย สถานศึกษาอื่นและหน่วยงานอื่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเป็นสถานที่ศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ของเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม เครือข่ายสถานศึกษาพอเพียง เครือข่ายโรงเรียนสุจริต อีกทั้งออกไปเป็นวิทยากรให้บริการบุคลากรในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตลอดจนองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง โดยที่โรงเรียนบ้านแบง มีการบริหารจัดการศึกษาและจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนสามารถเป็นแบบอย่างแก่สถานศึกษาและหน่วยงานอื่นได้ โดยมีฐานการจัดการเรียนรู้ที่ชัดเจน มีการถอดบทเรียนให้นักเรียนได้รู้จักการวิเคราะห์ตนเองเพื่อนำสู่หลักการ สอง สาม สี่ สาม สี่ สามารถที่จะนำหลักดังกล่าวไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง จากการดำเนินงานส่งผลให้เกิดความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชนองค์กร ภาคีเครือข่าย หรือหน่วยงานอื่น คือโรงเรียนได้รับการยกระดับเป็นหน่วยขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นศูนย์เครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม ของศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน อีกทั้งเป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากที่กล่าวมาทั้งหมด จะเห็นได้ว่าโรงเรียนบ้านแบง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสอง เป็นโรงเรียนที่ดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเต็มรูปแบบ และในวันนี้โรงเรียนของเราพร้อมแล้วในการก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะสร้างผลผลิตวิชาการภายใต้สองเงื่อนไข สามหลักการ สี่มิติ สามศาสตร์ และสี่พระบรมโชบาย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตลอดไป
ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอ แต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง